สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อยฮะ
คุณต่อยนะ
ครับ
อันนี้เราคุยกันเลยนะ
ครับ
ตอนที่คุณหมอเห็นคุณต่อยเดินเข้ามาคุณหมอเนี่ย
อ่า
เดินมาตัวเอียงเลยล่ะนะ
ครับใช่ครับ
ก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาถูกไหม
อ่า
แล้วเวลาไปโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลว่าเป็นอะไรมั่ง
ก็กระดูกสันหลังคด
คดด้วย
เออแล้วเคลื่อน
เคลื่อนด้วย แล้วก็ทับเส้นประสาท
อ่า ฮะ
นะเอาละ <coughs> ทีนี้ หลังจากได้ทำกับคุณหมอเมธาไปเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกมันเบาแผ่วไปหมดแล้วตอนตอนนี้
ถูกไหมเอาละที่สำคัญมีอยู่อย่างหนึ่งพูดกับคุณหมอเองเลยว่าขาเนี่ยงอไม่ได้ เนื่องจากว่าขาเคยมีอุบัติเหตุมาถูกไหม
เคยมีอุบัติเหตุแล้ว
เอาไหมเอาด้านไหน
แล้วยอกเสียวด้านด้านขวา
ด้านไหนเอา ยอกเสียวเอานอนให้ดูหน่อยนิดนึงเอาละ
ด้านขวา
เอา
ด้าน
เอาเอา
ด้านด้านขวาด้านนี้ฮะ
ด้านนี้เอาไหนลองยกซิทีนี้
ปกติแต่งอไม่ได้ยืดยืด
อ่าตอนนี้งอได้แล้วนะได้หมดแล้ว กลับมาปกติแล้ว กี่ปีเป็น
สามสี่สิบปีแล้ว
สามสิบปีโอ้ตาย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 
ไม่ไม่พูดพูดพูดถึงอาการนะ
ใช่เป็นมาสามสิบปีแล้ว
แต่ ถ้าหากว่าไอ้อาการยอกเนี่ยก็ประมาณเป็นเดือนเดือนมาแล้วฮะ
ใช่ไหมหลายเดือนแล้ว แต่ว่าอาการที่เรางอเขาไม่ได้เนี่ยเป็นมาสามสิบปีถูกไหมเพราะมันติดอยู่ถูกไหม
มัน อ่าอ่ามัน
วันนี้คุณหมอก็จัดการ ทำให้เรียบร้อยเนาะ
อ่าครับ
ดีใจมากเลยอยากจะฝากบอกคนทางบ้านว่าไง
ครับ ก็อยากฝากคนทางบ้านว่าถ้ามีอาการเกี่ยวกับกระดูกกับเส้นอะไรพวกเนี้ยนะก็ให้มาที่นี่เลยนะ
โอ้กราบขอบพระคุณมากครับขอบคุณมาก
<laughs> ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ใครเป็นนิดๆหน่อยๆปวดๆไม่เมื่อยไม่ต้องมาก่อน <coughs> ไปร้านทั่วไปเนาะยกเว้นว่าเป็นหนักแล้วเนาะแล้วจะต้องแล้วไม่อยากผ่าค่อยมาหาหมอเมธานะครับขอบคุณครับ
ครับ อ่า ครับขอบคุณครับ